สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นานๆมาทีนะครับ ไม่มีคลิปอะไรจะลง ก็วันนี้ก็เลยเอาตัวนี้นะครับ มาทำคลิปให้ดู ทีแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปหรอกนะครับ แต่ว่าคลิป ช่องไม่เคลื่อนไหวนะครับ ก็เลยต้องหาอะไรลงนะครับ เป็นแอมธรรมดานี่แหละนะครับ นี่ คลิปนี้ ง่ายๆไปเร็วๆนะครับ แอม Comson นะครับ ซูเปอร์แมน ซุปไอเทอร์โบพันนะครับ หน้านี้นะครับ ใครๆหลายคนก็อาจจะใช้อยู่ นะครับ เป็นแอมในบ้านเรานี่แหละนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าไหม้นะครับไหม้แล้วก็ช็อต ควันขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้อง ทำอะไรเยอะนะครับ แกะมาก็ สภาพนี้เลยนะครับ ให้เห็นสภาพก่อน ไม่เละเทะไปหมดนะครับ ปกติบอร์ดได จะไม่ เละขนาดนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าการใช้งานเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆนี่แหละนะครับ ประเด็นหลักที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ หลักเข้าใจในงานซ่อมนะครับ หลัก หัวใจหลักในการซ่อมดีกว่านะครับ หัวใจหลักในการซ่อมเนี่ย เราควรจะ วิเคราะห์ยังไงนะครับ ฟังแล้วก็คิดตามนะครับ แล้วก็ จินตนาการไปด้วยกันนะครับหัวใจหลักในงานซ่อมนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้เยอะ นะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ทฤษฎีเยอะๆเหมือนเขาหรอกนะครับ เรามันช่างบ้านนอกก็ทำแบบ บ้านๆนะครับ ขอแค่ให้ใช้มิเตอร์เป็นนะครับ วัดอุปกรณ์วัดดีวัดเสียเป็นก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรมากมาย ถ้าซ่อมแอมธรรมดาแบบนี้นะครับ แอมประกอบก็เป็นแอมประกอบบ้านเรานี่แหละ นะครับ หัวใจหลักในงานซ่อมนะครับ อันดับแรกควรคำนึงถึงอะไร อันดับแรก ก่อนจะรื้อนะครับ เราต้องถ่ายรูปไว้ ไม่รู้สายอะไรหรอกนะครับ นี่ สายไฟสายอะไรพวกนี้นะครับ ถ่ายรูปไว้ก่อน ที่จะรื้อนะครับ อันดับแรกเลยหัวใจหลัก ถ้าถอดออกมาแล้ว ใส่กลับคืนไม่ได้นะครับ หรือ เนี่ยบางทีจำไม่ได้ว่าเส้นไหนมันลงตรงไหนเนี่ย ทีนี้กลายเป็นว่า ซ่อมเสร็จแล้วแต่จำไฟผิด เปิดขึ้นก็พังทันทีนะครับ อันนี้แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้คงไม่ต้องบอกกันเยอะ ใครที่ เป็นช่างมือใหม่นะครับ ทุกวันนี้โทรศัพท์มันถ่ายรูปได้แล้วนะครับ ก็ถ่ายไว้ บางคนรื้อออก ทุกเส้น พอใส่กลับเข้าไปใส่ไม่ได้ใส่ไม่ถูกไม่มั่นใจ นะครับก็ไลน์มาถามผมนะครับ คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องเขาใช้สีของสายไฟไม่เหมือนกันนะครับ ใช้สีของสายไฟไม่เหมือนกันแล้วแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีมาตรฐานของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ กรณีอย่างนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองนะครับอันนี้คือทักษะในการรื้อการประกอบ ทีนี้ ในงานซ่อมล่ะนะครับถ้าไม่มาเละเทะแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่ควรจะทำนะครับเราควร เช็คอะไรก่อนดีนะครับ ระหว่างโมดูลกับ ระหว่างไอ้ภาคขยายกับบอร์ดไดนะครับภาคขยายกับบอร์ดไดควรเช็คอะไรก่อนก็ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องเรียงลำดับว่าต้องอะไรก่อนหลัง ที่จริง มันก็ต้องทำทั้งสองอย่างนั่นแหละ บางคนก็ มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับเช็คบอร์ดไดก่อนค่อยมาเช็คภาค power นะครับ หรือเช็ค power ก่อน แล้วค่อยมาเช็คบอร์ดได นะครับที่จริงขั้นตอนตรงนี้มัน ไม่มีผิดถูกหรอกนะครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำทั้งสองอย่าง ก็ต้องวัดหาตัวเสียนะครับเอาวันนี้ ดูแนวทางดูหลักการ นะครับไม่ใช่หลักการหรอกมันเป็นวิธีการที่แต่ละช่างเขามี ประสบการณ์มาไม่เหมือนกันนะครับส่วนผมนะครับ ก็จะทำอะไรที่มันยากๆก่อน บอร์ดไดนะครับถ้าไม่เละขนาดนี้ ก็ถือว่ายากนะครับมันยากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับความยากมันคือตรงไหน บางที สิ่งที่มันง่ายๆแต่มัน เหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมัน ก็ต้องอาศัยประสบการณ์สักนิดนึงนะครับถึงจะไม่ได้ใช้หลักการมากในการซ่อมแต่ว่า ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับในการรื้อการ อะไรพวกนี้นะครับบัดกรีนะครับ อย่างเช่นการบัดกรีเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะถอดสายอะไรนะครับนี่เดี๋ยวผมจะถอดสายทีนี้ออกผมถ่ายรูปไว้แล้วล่ะนะครับ การรื้อออก ก็ต้องดู ว่าเรารื้ออะไรออกไปนะครับอย่าใส่ผิด บางที ไม่ผิดหรอกแต่มันได้อาการใหม่มานะครับ ก็จะรื้อออกแค่นี้นะครับเพราะว่ามันพลิก หงายไปหงายมาได้แล้วนะครับนี่ คราบเขม่าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอา ทินเนอร์ล้างออกได้นะครับ มันเป็นเขม่าที่ รอยไหม้จากด้านบนทะลุลงไปข้างล่างนะครับ ใช้ทินเนอร์นะครับล้างปริ้นล้าง คราบเขม่า รอยไหม้พวกนี้นะครับ สะอาดนะครับใช้ทินเนอร์ ใช้อย่างอื่นได้ไหมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอย่างอื่นที่จะล้างปริ้นไหมนะครับเพราะว่า ผมก็ใช้ทินเนอร์มาทั้งชีวิตนะครับตั้งแต่เป็นช่างมาเขาก็พาใช้ทินเนอร์กัน เลยไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันมี เทคโนโลยีอย่างอื่นไหมนะครับ ให้ดูง่ายๆชัดๆนะครับ นี่ ตรงนี้ทะลุนะครับ ทะลุเลย รอยไหม้ต่างๆนะครับก็ ทินเนอร์นี่แหละนะครับทินเนอร์ ล้าง ออกนะครับมัน เขาถ้าสกรีน ข้างล่างสีดำเนี่ย มันจะ ดูยากนิดนึงนะครับดูลายปริ้นยากนิดนึงเวลาซ่อม แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆล้างออกแล้วก็ ดูนะครับดูไป ด้วยกันนี่แหละ พอมองเห็นนะครับลายปริ้นนะครับ พอมองเห็นในกล้องแต่ว่า ถ้าใคร เคยซ่อมแต่นอกกล้องตอนที่ผมดูชัดเจนมากนะครับลายปริ้นนะครับแต่ว่าดูในกล้องมันอาจจะ ดำๆสักนิดนึงนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ถอดตัวที่มันไหม้นะครับทิ้งไปก่อนนะครับถอด เคลียร์ตรงที่มันไหม้อะทิ้งไปก่อน สิ่งที่จะต้องวัดนะครับนี่ ทรานซิสเตอร์ได้6ตัวนะครับคู่แรกคู่2คู่3นะครับ ได้3ชั้น ยังไงก็ต้องวัดอยู่แล้วนะครับตัวใหญ่ๆ ส่วนตัวเล็กนะครับ แถวนี้ก็ต้องวัดหมดเลย นะครับวัดหมด อะไร มีค่าบอกทุกตำแหน่งนะครับมีค่าบอกทุกตำแหน่ง แต่ถ้า สมมุติว่าบอร์ดได ตัวไหนที่มัน ไม่บอกค่าอะไรนะครับไม่บอกค่าอะไรที่ใต้ปริ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกให้ดู คือถ้าเราสมมติว่าเรามองไม่เห็นค่าอะไรนะครับใต้ปริ้นเนี่ยเดี๋ยวถ้า นี่ครับอยู่ใต้ปริ้นมันจะมีค่าบอกนะครับทุกตัวทุกตำแหน่ง ถ้าสมมุติว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนไม่มีค่าบอกนะครับเราก็สามารถไปดูที่ อีกข้างที่มันยังดังอยู่ นะครับอีกข้างที่มันยังใช้ได้ ตำแหน่งเดียวกันนะครับก็มองเข้าไปตรงๆแบบนี้แหละแล้วก็ ดูว่าตำแหน่งที่มันไหม้นะครับนี่ ตำแหน่งที่มันไหม้ก็ไป ดูอีกข้างหนึ่งนะครับว่าตำแหน่งที่มันไหม้เนี่ยมันค่าอะไร นะครับ นี่ก็ต้องจำเป็นอีกที่เราจะต้องอ่านค่า R เป็น นะครับอ่านค่าสีเป็น นะครับมันก็เลย จะพ่วงมากับคำว่า ยากขึ้นมานิดนึงถ้าเราอ่านค่าสีไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิเล็กทรอนิกส์นะครับจำเป็นมากที่จะต้องอ่านค่า R ให้เป็นด้วย เพราะเวลาที่ เราไปดูอีกข้างนึงนะครับที่มันไม่สกรีนบอกไปดูอีกข้างนึงเนี่ย เราก็ต้องดูค่าสีที่ตัวอะไร นะครับอย่างตัวนี้ก็ไม่ ไปดูค่าสีที่ตัวอะไร เราจะได้รู้ว่าไอ้ข้างที่มันดีอยู่ค่าเท่าไหร่แล้วก็จะเอา ค่านั้นมาใส่ให้เหมือนกันกับข้างที่มันดี นะครับนี่คือหลักการ วิธีการของผมนะครับ มันก็เหมือนง่ายแหละแต่ถ้าเราอ่านค่าสีไม่เป็นก็คือจบนะครับยากถือว่ายากสำหรับคนที่ ไม่รู้ค่าสีอ่านค่าสีไม่เป็นนะครับ ให้ดูเป็น แนวทางนะครับแนวความคิดเป็น step step ว่า เราจะต้องวัดหาอะไรบ้างแล้วก็ไปถ้าสมมุติว่ามันลบค่าแล้วไปดูตรงไหนนะครับไปดูอีกข้างไหนนะครับบางคน เห็นมันลบเบอร์ลบค่านะครับเห็นมันไม่มี ค่าบอก ก็ไลน์มาถาม ว่า R ตรงนี้ค่าอะไรนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะรู้นะครับมันไหม้ไปแล้วค่าสีมันก็ไม่มีบอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จำเป็นที่ต้องไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้คือวิธีการว่ากรณีที่มันลบค่าหรือไม่ ช็อตระเบิดแตกไป เราไม่รู้ค่ามันเราไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละแต่บางคนก็คิดไม่ได้ นะครับไม่ว่ากันนะครับว่าเป็นมือใหม่ก็คือมือใหม่ นะครับดูแล้วก็คิดตามในสิ่งที่ผมพูดนะครับมันมีหัวใจหลักอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับแล้วทำความเข้าใจถ้าเราเข้าใจมันนะครับมันก็จะง่ายแต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะยากนะครับอ่ะจะขอตัดเวลาออกไปนะครับ ตัดช่วงนี้ออกไปเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับผมก็จะทำตามที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละ อะไรตัวที่มันไหม้นะครับถอดออก แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็เช็ค ทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็จะตัดมาอีกทีนึงตอนที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นะครับมันก็คงจะ ไม่ต้องทำให้ดูหรอกมั้งนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันง่ายนะครับนี่เราก็วัดหาที่ตัวเสียตัวไหนเสียก็ถอดออกนะครับอันนี้คือฝั่ง อะไรเนี่ย ฝั่ง5200นะครับ ก็วัดดูมันมีไม่กี่ตัวนะครับ 3-4 ตัวมันก็ต้องเสียอยู่แล้วแหละแต่ปัญหาคือไม่รู้เสียกี่ตัวนะครับ ดู ว่าตัวไหนเสียนะครับเช็คดูว่าตัวไหนเสียก็ถอดออก เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เช็ค R ตัวนี้ด้วยนะครับ RB RE นะครับมีแค่นั้นนะครับ ภาคขยายมันตัวใหญ่ มันเช็คง่ายมันทำง่ายนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่ง A นะครับก็เหมือนกัน ถ้าเช็คเจอตัวไหนเสีย ก็เอา ไอ้ ก็เช็ค R ด้วยนะครับเช็ค R ด้วยก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแค่นั้นนะครับ หัวใจหลักมีแค่นี้นะครับขอให้ วัดอุปกรณ์เป็น ขอให้วัดอุปกรณ์เป็นขอให้อ่านค่า R ออกนะครับขอให้ใช้มิเตอร์ ให้เป็นนะครับแค่นั้นนะครับหัวใจหลักสำหรับนายช่างมือใหม่มีแค่นั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป นะครับ หัวใจหลักมีแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะตัดมาอีกทีนึงตอนที่ เช็คเสร็จนะครับจะมาสรุปให้ดู ว่าเสียกี่คู่ แล้วก็ จากภาพที่เห็นรอยไหม้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนึง มันจะมีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นี่เห็นไหม C ตัวนี้ก็หัวนูนนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็แตกไปแล้วนะครับนี่ ค่าบอกที่ ในปริ้นเรียบร้อยนะครับค่าจะบอกในปริ้น โอเคแต่บางทีนะครับอันนี้คือ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับบางทีเนี่ยไอ้ทรานซิสเตอร์นะครับ บางเครื่องนะครับบางรุ่น บางทีในการออกแบบของวิศวกรนะครับเขาอาจจะ ออกแบบ ผิดพลาดนะครับคำว่าผิดพลาดไม่ใช่เครื่องนี้หรอกนะครับก็คือ การผิดพลาด บางทีอ่ะเขา screen print มาผิดนะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์มันเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ใช่ไหมนะครับนี่ ครึ่งวงกลมแบบนี้แต่บางทีตอนที่เขาใส่มา เขาจะใส่กลับด้านนะครับเขาจะใส่กลับด้านมาในบางเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรา จะมายึดหลัก ตรงนี้ ใส่ตามปริ้นถูกสัญลักษณ์ใส่ตามสัญลักษณ์ถูกนะครับบางทีบางเครื่องมันมีใส่กลับหน้ากลับหลังมาก็มีนะครับให้ดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะถอด นะครับในบางเครื่องนะครับในบางเครื่อง แต่ไม่ค่อยเห็นหรอก นะครับพอเราลื้อออกมาทีนี้เรามายึดว่ามันหันหน้าไปฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งนี้ทีนี้สุดท้าย เราลืมดูว่ามันถอดออกมาแล้วมันหันหน้าหันหลังไปทางไหนนะครับ ถ้าใครประสบการณ์เยอะๆจะเคยเจอนะครับจะเคยเจอเพราะฉะนั้นแล้วดีที่สุดทุกวันนี้ เราก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีนะครับ ถ่ายรูปไว้ก่อนก่อนที่จะรื้อนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนก่อนที่จะรื้อ จะตัดมาอีกทีนึงนะครับ นะครับก็ เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่อะไรเข้าไปใหม่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของบอร์ดไดนะครับสิ่งที่เสีย ก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับก็มี R นะครับตัวที่ผมใส่เข้าไปใหม่ 1 2 3 4 มี R 4 ตัวนะครับแล้วก็ C ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ 4 ตัวนี้ นะครับมันเสียไป2นะครับแต่ว่า ผมจะโละหมดทั้ง4เพราะว่า มันโดนกระแสไฟฉุดกระชาก ตรงนี้นะครับมันควรเปลี่ยน ถึงไม่เสียก็ควรเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับจะได้ช่วยประหยัดไปนะแต่ว่าไม่ต้องไปประหยัดหรอกนะครับมันตัวไม่กี่บาทนะครับนี่ ส่วนภาคไดนะครับทรานซิสเตอร์ไดไม่เสียนะครับ คู่แรกคู่2คู่3ไม่เสีย ใช้ได้นะครับ แต่ก็ต้องเอาป้อนไฟเข้าไปก่อนนะครับอาจจะเสียก็ได้นะครับ วัดไม่เสีย แต่ใส่เข้าไปแล้วอาจจะไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องรอดูตอนติดตั้งเข้าไปนะครับด้านล่างนี่เห็นไหมครับผมขูดเพื่อดูลายปริ้นนะครับ ขูดออกเพื่อดูลายปริ้นว่ามันวิ่งไปไหนบ้าง นะครับว่ามันขาดไหมนะครับเพราะว่า มันสกรีนสีดำมามันจะดูยากก็เลยจำเป็นต้องขูดนะครับ ถ้าใครดูแล้วนะครับ คิดตามผมแล้วก็ตีโจทย์ ผมออกนะครับ ตีโจทย์ผมออกก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ หลักการมีนิดเดียวนะครับหลักการมีนิดเดียวไม่ยุ่งยากนะครับหัวใจหลักก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับบางทีนะครับ เนี่ยเห็นไหม สมมติว่าบางคนนะครับก็จะสงสัยว่าอันนี้สายอะไรครับ นะครับอย่าไป อยากรู้นะครับว่าสายอะไร ถ้าเขาใส่มาแล้วมันใช้ได้นะครับถ้าเราถอดออกเราก็ต้องใส่คืนให้เหมือนเดิม นะครับแม้แต่สายทุกเส้นนะครับนี่ ที่เขาใส่มานะครับอย่าไปอยากรู้ว่ามันคือสายอะไร นะครับ ถึงรู้ไปก็แค่นั้นแหละเพราะยังไงก็ต้องติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับมีแค่นี้ครับหัวใจหลักของมัน เพราะว่า แอมแบบนี้มันซ่อมง่าย นะครับก็มีแค่วัดหาตัวเสียนะครับสรุปแล้ว keyword คือตัวนี้นะครับ keyword ก็คือการวัดหาตัวเสียนะครับวัดให้ละเอียดเช็คให้ชัวร์ ถ้าตัวไหนคิดว่า มันไม่ชัวร์ให้เปลี่ยนเลย นะครับอย่างเช่น ทรานซิสเตอร์4ตัวนี้นะครับมีเสียแค่2แต่ผมเปลี่ยนทั้ง4นะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับหลักการแนวทางในการซ่อมแอมประกอบ แอมที่มันง่ายๆนะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับเอาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะงงไปเรื่อยนะครับอ่ะ ในส่วนของภาคขยายนะครับ เชื่อไหมว่าไหม้ขนาดนี้ภาคขยายไม่เสียเลย นะครับภาคขยายไม่เสียเลย ไม่รู้ว่า เป็นเพราะ อาจจะมีทรานซิสเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งมันทำงานผิดพลาดนะครับก็เลย ทำให้วงจรในจุดนี้ ลัดวงจรทำให้เกิดการไหม้ นะครับเพราะว่าปกติแล้วมันผมไม่เคยเห็นมันมาไหม้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มันช็อตนะครับ power ช็อตปุ๊บมันก็จะย้อนเข้ามาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ไม่เคยเห็น ว่ามันย้อนมาถึงตรงนี้ได้ ก็แสดงว่า มันผิดพลาดจากอุปกรณ์บางตัวอยู่จุดนี้นะครับ มันผิดพลาดจากอุปกรณ์บางตัวนะครับอุปกรณ์บางตัว มันก็เลยให้วงจรในจุดนี้ผิดพลาดก็เลยไหม้เฉพาะชุดนี้นะครับ พอชุดนี้เสีย ชุดภาคไดชั้นที่1ที่2ที่3มันก็จะทำงานผิดพลาด ไปทั้งหมดเป็นขั้นตอนเป็นลำดับขั้นไป ก็จะทำให้ ไฟออกลำโพง พอไฟออกลำโพงปุ๊บ รีเลย์ไม่ต่อก็ทำให้เครื่องไม่ดังนะครับ แค่นี้แหละนะครับ การวิเคราะห์แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องมีทฤษฎี เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งเข้าไป แล้วก็ จ้ำไฟจ้ำอะไรเรียบร้อยนะครับจะเทสดู ถ้าดัง ก็คือปิดงานนะครับถ้าไม่ดังหรือมีปัญหาใดๆ ก็ต้องรื้อกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งเข้าไปสักครู่ ติดตั้งโมดูลเข้าไปเรียบร้อยนะครับสายไหนที่เราถอดออก ใส่ให้ครบนะครับใส่ให้ครบ แล้วก็อย่าจ้ำผิด เพราะว่าบางคนนะครับ ซ่อมโมดูลเคลียร์แล้วนะครับมาตกม้าตายตอนสุดท้ายนะครับจ้ำไฟผิด ถ้าเราจ้ำไฟบวกลบผิดนะครับเสียเยอะกว่าเดิม นะครับหรืออาจจะสร้างความเสียหายมาให้ฝั่งที่มันไม่เสีย ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ดูดีๆนะครับสายอะไรที่เรารื้อก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็อย่าจำผิดคือปัญหาคือไฟนี่แหละอย่าจำผิด ถ้าเราจำสายสัญญาณผิดอย่างมากก็แค่ไม่ดังนะครับมันไม่ได้ทำความเสียหายอะไรหรอกสายสัญญาณแต่ว่า สายไฟ จำผิดไม่ได้เลยนะครับห้ามพลาดเพราะพลาดก็คือ อย่าลืมนะครับอุบัติเหตุ ที่เราสร้างขึ้น มันจะเสียหาย กว่าที่เครื่องมันเสียปกติ ถ้าเครื่องมันเสียปกติของมันนั่นแหละมันเสียไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าอุบัติเหตุที่เราสร้างขึ้นนี่แหละ มันจะเสียเยอะ บางคนนะครับเกิดทำสายลำโพงแตะกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุที่เราสร้างขึ้นนะครับบางคนก็เอาไปใช้ไฟที่ไม่นิ่งนะครับ ไฟตกไฟเกินนะครับไฟตกไฟเกิน บางที อุปกรณ์ มันสับสวิตช์ไม่ทันนะครับก็พังก็มีนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็อย่างเช่น อธิบายไปตอนนั้นนะครับน่าจะเกิดความผิดพลาดจาก อุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับฟังคลิปผมแล้วก็ ลอง คิดตามนะครับลองคิดแบบวิธีคิดของผมนะครับบางทีไปดูคลิปของท่านอื่นเขาก็อาจจะ พูดเป็นทฤษฎีมันต้องแบบนั้นมันต้องแบบนี้นะครับ สไตล์การพูดของในแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ วิธีการอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าผลสุดท้ายนะครับต้องทำให้เครื่องกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับค่าสุดท้ายเครื่องต้องใช้ได้เหมือนกัน วิธีการอาจจะต่างกันนะครับถ้าใครไปดูคลิปท่านอื่นแล้วอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะมันมีทฤษฎีเยอะนะครับคลิปผมไม่ค่อยมีทฤษฎีหรอกนะครับแค่วัดอุปกรณ์แค่วัดหาตัวเสียก็พอนะครับ เพียงแต่เราต้องรู้นะครับว่า ตัวเสียต่างๆตรงนั้นตรงนี้นะครับมันเป็นเบอร์อะไรมันเป็นอุปกรณ์อะไรต้องวัดดีวัดเสียให้เป็นนะครับอ่ะ เสียบปลั๊กโหลดทุกครั้งก่อน ที่จะเปิดสวิตช์นะครับเสียบปลั๊กโหลดทุกครั้งในตอนซ่อมเสร็จใหม่นะครับปลั๊กโหลดต้อง200วัตต์นะครับย้ำนะครับต้อง200วัตต์ขึ้นไป บางคนนะครับไปเอาหลอด ไฟ100วัตต์ไปเอาหลอดไฟ60วัตต์มาใส่นะครับพอเปิดแล้วหลอดมันสว่าง บางทีนะครับหลอดมัน จ่ายไม่ไหว มันก็จะสว่างเยอะหน่อยนึง พอสว่างเยอะก็ คิดว่ามีอะไรช็อตก็กลายเป็นหลงทางก็มีนะครับอ่ะเปิดสวิตช์ รีเลย์ตอบปกตินะครับ
มาย้อนขายผู้คนจากอาบุญไม่ได้จากอาบุญไม่ได้ที่มีรักสไลของ อาย อย่างทวง ใช่หน่อย สิใช่ลอย
ปิดงานนะครับ ปิดงานก็ดูเอานะครับดูเป็นแนวทางแล้วก็ วิเคราะห์ตามนะครับวิเคราะห์ตามผมแล้วก็ฟังดูแนวความคิดของผมแล้วก็ลองเอาไปคิดตามดูนะครับ มันอาจจะ เข้าใจง่ายเข้าใจยากก็ค่อยๆดูไปนะครับค่อยเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่สำหรับวันนี้นะครับฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับสวัสดีครับ